โอเคนะครับผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีการฝากเหรียญเข้ามายังกระเป๋านะครับกระเป๋าที่ใช้นะครับเป็นกระเป๋า Bitkub นะครับผมที่ผมใช้อยู่นะครับยอดเงินที่ผมรับก็คือตรงนี้เลยนะครับผม 90,999 ซาโตชินะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Bitcoin นะครับผมตอนนี้นะครับราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นสูงอีกแล้วนะครับผมราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,197,998.97 สตางค์นะครับ ผมอัดคลิปนี้นะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับผมค่าเงินเนี่ยมันอาจจะมีขึ้นมีลง ตลอดนะครับผมในส่วนของ Bitcoin นะครับ เรทราคาสูงสุดนะครับใน 24 ชั่วโมงนะครับขึ้นไปที่ 1 ล้านเกือบ 200,000 เลยหนึ่งนะครับนี่ฮะตรงนี้นะตอนนี้เนี่ยค่าเงินเนี่ยขึ้นสูงมากๆนะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับ Ethereum ก็ขึ้นนะครับผมขึ้นไปที่ 50,000 เลยนะครับXRP ก็ขึ้นนะครับผม Litecoin ก็ขึ้นนะครับ BCH ก็ขึ้นนะครับ Bitcoin Cash ก็ขึ้นนะครับตอนนี้ขึ้นเยอะมากๆนะครับโอเคนะครับเราสามารถเช็คราคา Bitcoin ได้นะครับที่ Google หรือว่าจะดูที่กระเป๋าสตางค์โปรก็ได้หรือว่ากระเป๋า Bitkub ก็ได้นะครับผมดูกระเป๋าไหนก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมเองนะครับผมจะใช้ในส่วนของ Bitkub ในการเก็บเหรียญ Bitcoin หรือว่าสกุลเงินต่างๆนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าในการเก็บ Bitcoin เนี่ยก็ไปหาสมัครได้จะเป็น Bitkub coin.co.th หรือว่าสตางค์โปรก็ได้นะครับผม3กระเป๋านี้ไปหาสมัครกันได้เลยนะครับโอเค สำหรับเว็บที่ผมจะมาแนะนำนะครับเว็บนี้นะครับก็มีชื่อว่า CryptoTab นะครับจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือก็สามารถใช้งานได้นะครับในมือถือเนี่ยจะเป็นการใช้งานผ่านแอปมือถือนะครับผมเป็นแอปฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินในการซื้อแอปนะครับผมเพราะว่าแอปฟรีมีให้ดาวน์โหลดนะครับผม ใครที่อยากดาวน์โหลดแอปก็ค้นหาที่ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับมาเล่นได้ทาง Android แล้วก็ iOS นะครับเขียนคำว่า CryptoTab Browser นะครับเจอแน่นอนนะครับผมสำหรับแอปฟรีก็ติดตั้งได้เลยนะครับอย่าไปดาวน์โหลดแอปที่มันเสียเงินนะครับมันเป็นแอปเสียเงิน73 บาทก็มีนะครับผมแบบโปรนะโอเคนะครับวิธีการใช้งานของคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือเนี่ยผมได้ทำคลิป แบบละเอียดไว้ให้แล้วนะครับไปดูกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาถอนเงินให้ดูนั่นเองนะครับผมในส่วนของ CryptoTab นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานง่ายกว่าบนมือถือนะครับเพราะว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยเราไม่ต้องกดขุด Bitcoin ทุก 2 ชั่วโมงนะครับในคอมเนี่ยเราก็เปิดกำลังขุดแล้วเราก็เปิดเว็บเนี่ยไว้ได้เลยนะครับเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเล่น Facebook ก็ได้นะครับเพียงแค่เราเปิดเบราว์เซอร์ตัวนี้ไว้มันก็จะทำการขุด Bitcoin ให้กับเรานะครับถามว่าคอม บ้านๆนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยขุดได้ไหมขุดได้นะครับผมความแรงหรือว่ากำลังขุดเนี่ยมันก็จะตามเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคอมที่ประกอบมานะครับ ที่เอาไว้ใช้ในส่วนของการเล่นเกมแรงๆนะครับ หรือ stream เกมต่างๆเนี่ยความแรงของเครื่องเนี่ยมันก็จะแรงมากๆนะครับ อย่างเช่นคอมผมเนี่ยผมประกอบมานะครับผมเพราะว่าผมใช้ในส่วนของการ stream นะครับ การเล่นเกมนะครับผมมันก็อาจจะแรงกว่าของคนอื่นๆนะครับผม เห็นหลายคนถามมานะครับว่าคอมสเปคนี้ยี่ห้อนี้ขุดได้ไหมขุดได้นะครับขุดได้นะครับ อยู่ที่ความแรงของเครื่องด้วยแค่นั้นเองนะครับ ว่าจะได้เร็วหรือว่าได้ช้านะครับถ้าเราอยากได้บิตคอยเร็วขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อกำลังขุดเนี่ยให้เราแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถอนเงินกันเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ตอนนี้นะครับบิตคอยของผมมีอยู่ที่ 60,000 ซาโตชินะครับผมตรงนี้60,000 ซาโตชินะครับ ก็เป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ 24-25 ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับคนอื่นเขานะครับผมขั้นต่ำมันอยู่ที่ 1,000 ซาโตชิเท่านั้นนะครับสำหรับการถอนเงินนะ ในคอมหรือว่าในมือถือเนี่ยก็ให้เรากดในส่วนของคำว่า withdraw นะครับในคอมจะเป็นแท็บ3ขีดด้านขวามือตรงนี้นะครับผมwithdraw ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ เข้าใจแล้วนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับ ใครที่ยังไม่มีกระเป๋าในส่วนของการเก็บนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆถอนในส่วนของกระเป๋า Bitkub coin.co.th หรือไม่ก็สตางค์โปรนะครับ อย่าใช้ในส่วนของ Coinbase นะครับผม เพราะว่า Coinbase เนี่ยลิงก์กระเป๋าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง มันจะเปลี่ยนตลอดนะครับผมในส่วนของ Coinbase นะครับ ผมแนะนำนะตามที่ผมได้แจ้งไปนะ Bitkub หรือ coin.co.th หรือไม่ก็สตางค์โปรนะครับ3กระเป๋านี้หรือว่ากระเป๋าอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ Coinbase ในการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ตามที่เขาได้แจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ผมเห็นนะ ตรงที่ผมคุมดำไว้ให้นะครับ ก็คือ 1,000 ซาโตชินะครับ0 4 ตัวนะครับผมแล้วก็เลข1นะครับ นี่คือขั้นต่ำนะครับ เข้าใจด้วยนะ ต่อไปนะครับ วิธีการเอาลิงก์กระเป๋านะครับ ให้ไปที่กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับกระเป๋าไหนที่เราใช้เก็บบิตคอยน์แหละเข้าไปนะครับ ส่วน Bitkub ก็กดตรงนี้นะครับ Wallet แล้วก็เงินของฉันนะครับ เลือกไปที่สกุลเงินที่เรา จะ ถอนเงินเข้ามานะครับ อย่างเช่น BTC ก็คือ Bitcoin นะครับ กดฝากเหรียญนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีลิงก์กระเป๋าของเรา เราก็กดคัดลอกไป แล้วเราก็ไปถอนเงินนะครับ ก็ให้เรานำลิงก์กระเป๋าเนี่ยวางลงไปในช่องนี้นะครับ ผมวางลงไปนะครับ จากนั้นนะครับผมจำนวนที่เราจะถอนเนี่ยก็ให้เราใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราจะถอนทั้งหมด เราก็กดถอนทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะถอนแค่ แค่นี้พอนะครับ 61 นะครับผมนี่ครับเอาเป็นเลขกลมๆนะครับผม 0.00061 นะครับก็ให้เรากดติ๊กตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถอนเงินนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ confirm withdraw นะครับก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันสำหรับการถอนเงินนะครับ สำหรับการถอนเงิน นะครับผมเราจะต้องยืนยันการถอนทุกครั้งนะครับก็ให้เรากดถอนเสร็จเราก็มาที่อีเมลของเรานะครับนี่ฮะ CryptoTab นะครับกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันสำหรับการถอนเงินนะครับถ้าคุณไม่ยืนยันนะครับคุณก็จะไม่ได้รับเงินนะครับผมให้เรากด confirm withdraw นะครับกดเข้าไปนะครับ เมื่อเรากด confirm แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับกดโอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยสถานะนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นคำว่าได้รับการยืนยันแล้วนะครับอันนี้เป็นรายการแรกที่ผมถอนไปเมื่อวันที่ 9 มกราคมนะครับ64นะครับขั้นต่ำนะ 1,000 ซาโตชินะครับอันนี้เนี่ยผมเพิ่งถอนล่าสุดก็คือวันที่ 6 กุมภาพันธ์64นะครับผมก็รอเงินเข้านะครับประมาณ 2-3 วันนะครับถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีการฝากเหรียญเข้ามายังกระเป๋านะครับกระเป๋าที่ใช้นะครับเป็นกระเป๋า Bitkub นะครับผมที่ผมใช้อยู่นะครับยอดเงินที่ผมรับก็คือตรงนี้เลยนะครับผม 90,999 ซาโตชินะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับผมจากที่ทำการถอนเงินออกไปเนี่ยตั้งแต่วันที่ 6 กุมภานะครับวันที่ 6 กุมภานะครับก็ได้รับเงินในวันที่ 3 มีนาคม 2021 ตอน 9:48 น.นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับผมในส่วนของนี่นะครับ CryptoTab Browser นะครับเป็นการขุดเหรียญ Bitcoin นะครับทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับ จากที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับจำนวนประมาณ 60,000 ซาโตชินะครับผมประมาณ 60,000 ซาโตชินะไปดูที่ประวัติได้นะครับผมนี่เป็นประวัตินะครับ ผมได้ถอนไปตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 64 นะครับจำนวน 60,999 ซาโตชินะครับแล้วก็วันที่ 19 กุมภาพันธ์ผมถอนไปอีก 22,000 ซาโตชินะครับวันที่ 27 กุมภาพันธ์ผมถอนไปอีก 8,000 ซาโตชินะครับผมซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 90,999 ซาโตชินะครับซึ่งมันจ่ายมาครั้งเดียวเลยนะครับแต่ครั้งแรกเนี่ยวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะรวมมาทั้งหมด 3 รายการนะครับมาเข้าในส่วนของวันที่ 3 มีนาคมนะครับผมซึ่งมันใช้เวลาเกือบ 1 เดือนนะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ มาวันที่ 3 มีนานะครับผมโอ้โหก็ใช้เวลา เกือบ 1 เดือนนะครับทาง CryptoTab เนี่ยจ่ายมาให้ทำไมถึงจ่ายช้าจังนะครับเพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันขึ้นสูงมากนะครับในช่วงหนึ่งนะครับขึ้นไปจนถึง 1,700,000 บาทนะครับผม 1,700,000 บาทแล้วก็ มีผู้ใช้งานนะครับในส่วนของ CryptoTab เนี่ยเยอะแล้วก็ถอนเงินในส่วนของการขุด Bitcoin เนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำให้การจ่ายเงินเนี่ยช้ากว่าปกตินะครับผม ผมแนะนำแบบนี้นะครับสำหรับใครที่จะถอนเงินนะครับผมแนะนำให้เราถอนที่ประมาณขั้นต่ำนะครับก็คือ 1,000 ซาโตชินะครับก็ประมาณ 3-7 วันนะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับเข้าไวแน่นอนนะครับถ้าเราถอนเยอะเนี่ยอาจจะใช้เวลานานอย่างเช่นของผมเนี่ยเกือบ1เดือนนะครับผมได้รับ Bitcoin เข้ามานะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปแปลงในส่วนของค่าเงินตรงนี้นะครับที่ผมได้รับมาทั้ง3รายการเนี่ยเป็นเงินกี่บาทไทยนะครับก็ไปที่ Google นะครับผมไปที่ Google เลยนะครับให้เรา search นะครับว่า แปลง Bitcoin นะครับ แปลงเหรียญ Bitcoin นะครับผม เป็นเงินบาทไทยนะครับ ค้นหาไปเลยนะครับผม แปลง Bitcoin นะครับมันนี่ค้นหาไป นี่นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมก็ให้เราวาง Bitcoin ของเราที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดแปลงไปนะครับ เป็นเงินบาทไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,379.78 สตางค์นะครับตามนี้เลยนะครับผม ราคา Bitcoin นะครับก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับผม กลับมาดูในส่วนของ CryptoTab Browser นะครับ ยังใช้งานได้อยู่ไหมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมในส่วนของคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับตรงนี้ผมก็ ขุดด้วยนะครับผมเปิดไว้ตอนที่ผมเปิดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมก็จะใช้ในการขุดนะครับสำหรับวิธีการใช้งานทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือเนี่ยผมได้ทำแยกไว้ให้แล้วอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ